สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi x Kamen Rider กันอีกครั้งนะครับ หลังจากผ่านมาอีกเดือนนึงนะ ติด loop อีกแล้วครับ ในที่สุดผมก็ได้ตัวใหม่ครับ Kamen Rider วี สอง นะครับผมได้มาแล้วนะ วิธีการเลี้ยงก็สุดจะ easy เลยครับ แต่ตอนนั้นเราคิดไม่ถึงเนาะก็คือเลี้ยงดีๆครับ เลี้ยงดีมากๆครับ แล้วก็ใช้แต่ Rider Chop แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยจริงๆฮะ เลี้ยงดี Rider Chop จบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นอันเนี้ยกับโชวะอื่นๆ แล้วก็เฮเซอื่นๆ ดูว่าจะได้ตัวใหม่ไหมนะครับ ถ้าได้ตัวใหม่ก็จะใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเกือบจะครบแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยง Kamen Rider ของ Tamagotchi อันนี้นะครับ จุดเด่นของ วี สอง นะครับ ก็นอกจากตัวโปรโมทที่เป็นอ่าภาพ short cut ใช่ไหม ก็จะเป็นเรื่องของผ้าพันคอฮะที่จะเด่นกว่า วี หนึ่ง ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเลี้ยงในตัวไหนติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ